ERROR Motor Carriage ก็คืออันนี้ มอเตอร์ โอเค ที่แกะออกก็คือเผื่อต้อง maintenance ด้านล่าง Motor Carriage จริงๆอยู่ตรงนี้ ก็เดี๋ยวมาเช็ค ถ้าไม่มีอะไรแตกหักก็แสดงว่าเกี่ยวเนื่องมาจากตัวบอร์ด แตก มีเบ้าอีกเบ้าหนึ่งเบ้าใหม่ เบ้าหัวพิมพ์ ใส่ได้เลย อันนี้ นี่ <coughs> เทสก่อนนะ Head hot แสดงว่ามีอะไรบางอย่างช็อตอยู่ โอเค ออนไลน์แล้ว Maintenance ทำให้ดี แล้วก็มา test อีกทีหนึ่ง ทีนี้ก็ประกอบก่อน
วันที่เราได้พบอีกครั้งอยากจะเจอเธออยากจะมองเธอให้นานเท่านาน กว่านี้